สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Knowledge Base Editor by กลุ่มกุ้มกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทุกคนมาพบกับ Language แล้วก็ Tool ของพวกเราโดยที่พวกเราจะใช้ Python แล้วก็ JSON เป็น Language ส่วน Tool นะคะ พวกเราจะใช้ Visual Studio Code ค่ะ ถัดมาจะเป็น Demo นะคะ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพของพวกเราได้ชัดเจน พวกเราจึงจะใช้ Microsoft Visual Studio ค่ะ หลังจากนั้นพวกเราจะกดที่ Start หรือว่า Run นั่นเอง ถัดมานะคะมันจะขึ้นตรง Command โดยที่พวกเราจะมีทั้งหมด หก อย่างก็คือ หนึ่ง Create Rule เพื่อสร้าง rule แล้วก็ fact ใหม่ขึ้นมาค่ะ สอง นะคะ Input New Fact สาม นะคะ Display User Input Rule ก็คือแสดงผลที่เรา input rule เข้าไปอะค่ะ สี่ นะคะ Edit User Rule นะคะ ก็คือแก้ไข rule ที่ user ต้องการแก้ไข ห้า นะคะ delete user rule ก็คือลบ rule ที่ user ต้องการลบค่ะ ส่วน หก นะคะ เมื่อ user ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกด หก เพื่อ exit ได้เลยค่ะ แรกนะคะก็จะเป็น create rule ค่ะ โดยที่พวกเรานะคะจะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็น normal rule หรือว่า operation rule ถ้า normal rule กด หนึ่ง นะคะ แล้วก็ถ้า operation rule กด สอง โดยที่พวกเราจะยกตัวอย่าง หนึ่ง ก่อนนะคะ คือ normal rule ก็คือ flex A result then B นะคะ ตัวนี้มันก็จะเก็บค่าเป็น หนึ่ง rule นะคะ ถัดมานะคะเราก็จะมายกตัวอย่าง operation rule นะคะ โดยกดเช่นเดิมก็คือ create rule กด หนึ่ง แล้วทีนี้เราก็จะเลือก สอง เพื่อสร้าง if or and then ซึ่ง user สามารถใช้ and or ได้ไม่จำกัดตามที่ user ต้องการเลยค่ะ โดยที่พวกเรานะคะก็จะใส่ z and x or c and v สลับกับ or แล้วก็ b นะคะ ถ้า user ไม่ต้องการใส่ค่าแล้ว user ก็กด enter ไป พอกด enter นะคะ มันก็จะถือว่าเป็นการ break แล้วมันก็จะข้ามมาเป็น result ค่ะ เราก็ใส่เป็น result double s and result ถัดมาค่ะเป็น double d ค่ะ แล้วก็สลับเป็น or นะคะ จริงๆ จะใส่เป็น and ก็ได้นะคะ แต่สลับให้เห็นภาพค่ะ ถัดมาก็จะเป็น double f ค่ะ แล้วตัวอย่างถัดไปของเรานะคะ ก็จะเป็นสำหรับ user ที่ต้องการ and แค่ใน if นะคะ แล้วก็หลัง then ต้องการแค่ fact เดียว อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ โดยที่ user กด enter ส่วนที่ไม่เอาแล้ว ตอนนั้นก็จะไม่มีค่าที่แสดงออกมา ถัดมา สาม นะคะ จะเป็น display user input rule นะคะ คือแสดงค่า rule ทั้งหมด หรือว่ากฎทั้งหมดที่ user สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นใน display นะคะว่ามันมี rule ที่ซ้ำกันอยู่คือ rule ที่ สี่ กับ rule ที่ ห้า โดยวิธีการ edit rule นะคะ คือเรากดหมายเลข สี่ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะถามเราว่าเราจะ edit rule ที่เท่าไหร่ แล้วเราเลือก edit rule ที่ ห้า ค่ะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนจาก if a เป็น if e นั่นเองค่ะ ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมคะว่า rule ที่ ห้า จะเปลี่ยนจาก A เป็น E เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็น delete user rule นะคะ โดยที่เราจะ input หมายเลข ห้า เข้าไป โดยการ delete rule ของเรานะคะ สามารถลบได้หลาย rule โดยการใช้ command ค่ะ ซึ่งเราจะให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าเราจะลบ rule สามถึงห้า โดยใช้ สาม command สี่ command ห้า เท่านี้ก็จะเป็นการลบ rule ได้ทีละหลาย rule แล้วค่ะ นี้เรานะคะก็จะใช้ display หมายเลข สาม นะคะ เพื่อแสดงค่าให้ดูว่า rule มันลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะคะ เมื่อ user ต้องการใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกด หก เพื่อ exit โปรแกรมได้เลยค่ะ Library ของเรานะคะจะใช้ import json มาเพื่อเก็บ rule ไว้ที่ .json ค่ะ ต่อมานะคะเราจะสร้าง class knowledge base เพื่อเก็บข้อมูลไว้ในคลาสค่ะ ถัดมานะคะเราจะใช้ฟังก์ชัน load rule นะคะ เพื่อเก็บ rule ทั้งหมดไว้ที่ .json ส่วน save rule นะคะ เมื่อ user สร้าง rule ขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นการ save rule เข้าไปที่ .json เหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะ import ค่าโดยใช้ if name เท่ากับเท่ากับ main โดยเรานะคะจะ import class knowledge base เข้าไปแทนคำว่า engine เพื่อใช้เป็น while true print ค่า input ผ่าน choice ออกมาฟังก์ชัน add rule นะคะ ผู้ใช้สามารถเพิ่มกฎ rule โดยการให้ผู้ใช้ป้อนข้อมูลเข้ามา สอง ส่วนหลักก็คือส่วน fact นะคะ แล้วก็ส่วนผลลัพธ์คือ conclude เมื่อผู้ใช้ป้อนโปรแกรมข้อมูลตัวนี้นะคะ ก็จะนำข้อมูลนี้มาสร้างกฎใหม่ แล้วก็เพิ่มลงใน .json นั่นเอง ถัดมานะคะ add rule condition จะมีการเพิ่ม operator เท่ากับว่างขึ้นมา เพื่อเก็บค่า operator ที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามา แล้วก็ใช้ loop while true จึงทำให้ผู้ใช้งานสามารถป้อนค่าเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ for loop operator fact in zip วงเล็บ operator fact หนึ่งนะคะ คือการ loop นั่นเองค่ะ ผ่านคู่ของข้อมูลใน operator แล้วก็ fact หนึ่ง ที่ไม่ใช่ตัวแรกของ fact อะค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปใน rule string นะคะ ในรูปแบบหลัง if นะคะ and b and c and d หรือว่า or ต่างๆนะคะ ที่ผู้ใช้ป้อนค่าเข้ามา ฟังก์ชัน display user input นะคะ ฟังก์ชันนี้ทำหน้าที่วนลูปผ่านรายการของ rule ทั้งหมด แล้วก็แสดงผลลัพธ์ในรูปแบบ tag ค่ะ โดยที่ all rule การนำข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ใน knowledge base นะคะ มาเก็บไว้ในตัวแปร all rule เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ สร้างตัวแปร rule text เพื่อเก็บข้อมูลของ rule ทั้งหมดที่จะแสดงค่าออกมาค่ะ ต่อมา loop for นะคะ มันจะวน loop ผ่าน rule ทั้งหมดที่มีอยู่ โดยในแต่ละรอบของ loop นะคะ จะนำข้อมูล rule มาใส่ในฟังก์ชัน display single user rule เพื่อกำหนดรูปแบบการแสดงผลของแต่ละ rule ค่ะ ถัดมาฟังก์ชัน display single user rule นะคะทำหน้าที่กำหนดรูปแบบการแสดงผลของ rule แต่ละข้อ โดยนะคะ rule string นำข้อมูล rule ที่ได้มาจาก knowledge base ค่ะกำหนดรูปแบบการแสดงผลถ้ากด ข้อใดแบบ rule ข้อใดมีข้อมูลในรูปแบบ rule string ให้ใช้ rule string เพื่อ loop string and ออกมา แต่ถ้าไม่มีให้ใช้ if แล้วก็ใส่ rule flag หนึ่ง ถัดมาก็เป็น then rule conclude หนึ่ง ค่ะ ฟังก์ชัน edit rule นะคะ มีการแสดงรายการ rule ที่ให้ผู้ใช้เลือกกฎที่ต้องการแก้ไข หลังจากนั้นนะคะ ฟังก์ชันจะรอรับค่า index ของ rule ที่ผู้ใช้ต้องการแก้ไข แล้วก็นำ index นั้นมาใช้ในการแก้ไข rule การแก้ไขนะคะ หาก index ที่ได้มีค่าอยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ ถึงความยาวของ rule ลบหนึ่งนะคะ ฟังก์ชันจะแสดงรายละเอียดของกฎที่ผู้ใช้ต้องการแก้ไข ก็คือ rule index บวกหนึ่งค่ะ เป็นรายละเอียดของ rule หลังจากนั้น ผู้ใช้จะได้เลือกเมนูเป็น if then หรือว่า cancel นะคะ เพื่อบอกว่าต้องการจะแก้ไข condition หรือว่า then result หรือว่ายกเลิกการแก้ไขนั่นเอง สุดท้ายนะคะ ฟังก์ชัน delete rule ค่ะ เป็นตัว print current นะคะ จะแสดงรายการกฎทั้งหมดที่มีอยู่ หรือว่าแสดงรายการ rule ทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบัน ถัดมานะคะเป็น for i จะใช้ enumerate เพื่อวน loop ผ่านรายการ rule ทั้งหมด แล้วก็แสดงลำดับของ rule พร้อมกับรายละเอียดของ rule ค่ะ ต่อมานะคะ indices to delete ค่ะ เป็นการแปลงข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเป็นรายการของเลขลำดับที่ต้องการลบอะค่ะ แล้วถัดมาก็จะไป for loop เพื่อลบ loop ที่ต้องการที่ต้องการลบ แล้วก็แสดงค่า rule ที่เป็นแล้วก็แสดงค่า rule ที่ถูกลบ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือ self save rule คือมันจะบันทึกรายการ rule ที่เหลือหลังจากการลบลงไปในไฟล์ rule json เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลอีกทีหนึ่งค่ะ ขั้นตอนการสร้าง Knowledge Base Editor ได้จบลงไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ หากต้องการดูเรื่องถัดไป สามารถติดตามได้ที่ Channel นี้ได้เลยค่ะ